คนที่ทำงานประจำหรือว่าทำงานราชการครบอายุ 60 ปีแล้วเกษียณ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ยอมรับในทัศนคติและก็มีความสุขในการทำงานของตัวเองมากๆเลยค่ะ สำหรับเราเหรอคะอายุการทำงาน 25 ปีนี้ก็ไม่ไหวแล้วค่ะ รอได้บำนาญก็ขอ Early Retire ออกมาทันทีค่ะ จะเห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลของการเลี้ยงส่งผู้เกษียณนะคะ ขอให้ผู้เกษียณทุกท่านมีความสุขนะคะสำหรับการที่จะได้มาอยู่บ้าน ได้มาทำงานทำงานอดิเรกที่ตัวเองรักนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันค่ะ ช่วงเย็นๆแบบนี้ฝนเริ่มซาแล้วนะคะ ฟ้าหลังฝนก็มักสวยงามเสมอนะคะ วันนี้เราไม่ได้ออกไปไหนค่ะ อยู่บ้านทั้งวันเลย ก็เล่นกับน้องหมาที่บ้านไปนะคะ ความสุขของเราค่ะ หลังจากที่ Early Retire แล้ว ไม่ว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือว่าวันราชการทำงานนะคะ ก็ไม่มีผลกับเราค่ะ เราก็มีความสุขได้อยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ นี่คือข้าวต้มของน้องหมาของเรานะคะ เราจะต้มข้าวต้มให้น้องหมาทานเองค่ะ ข้าวต้มนี้เราจะไม่ปรุงรสใดๆนะคะ ใส่แค่หมูสับแล้วก็ข้าวที่หุง น้องหมาก็จะรับประทานดีนะคะ ก็สลับกันไปบางวันก็เป็นอาหารเม็ดค่ะ บางวันก็เป็นอาหารเหลว แต่ส่วนใหญ่จะชอบต้มให้มากกว่านะคะ บางครั้งถ้ามีผักก็ใส่ผักบ้างค่ะ ไม่มีก็จะได้แค่ข้าวกับหมูสับ อันนี้แม่กับลูกของเขานะคะ ก็จะสลับถ้วยกันกินค่ะ สลับไปสลับมา สีขาวนี่คือลูกของเขานะคะ อายุเดือนหน้านี้ก็จะครบ 1 ปีพอดีค่ะ นี่แหละค่ะความสุขของเราในระหว่างวันช่วงที่อยู่บ้านไม่ได้เดินทางสำหรับการเป็นแม่บ้านค่ะ